ไปวัดนางสาวกัน เจอสามแยกกระทุ่มแบนเลี้ยวขวาไปเลยจ้า ผ่านโลตัสผ่านโกลบอลเฮาส์ขึ้นสะพานข้ามคลองภาษีเจริญ เลี้ยวซ้ายเข้าไปซอยวัดนางสาวเลยจ้า ไปมาสะดวกถนนเศรษฐกิจ1เห็นสะพานลอยข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลย จุดเด่นมีซุ้มประตูหน้าวัด ถ้าใครขี่รถโดยสารมีวินหน้าปากซอยจ้า จะเดินก็ได้นะ แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ เรามาช่วงบ่ายเอารถไปจอดในวัดเลย รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้ามาช่วงเช้าจอดรถอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่จอดรถเขากว้างมาก วันนี้เราจะมาไหว้หลวงพ่อดำ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ มาไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้ตัวเองและครอบครัว วัดนี้สวยงามมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนดูนะคะ เดินมาด้านหลังวัดฝั่งแม่น้ำท่าจีน จะเจอโบราณสถานที่สำคัญ คือพระอุโบสถที่มีลักษณะพิเศษ เป็นโบสถ์ที่มีฐานโค้ง เป็นรูปเรือสำเภาก่ออิฐ มีประตูทางเข้าออกเพียงประตูเดียว ไม่มีหน้าต่าง ชาวบ้านเรียกว่าโบสถ์มหาอุด ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนัง ลงรักปิดทองมีความอ่อนช้อยสวยงามมาก ดูภายนอกสวยงามมาก ช่วงนี้อยู่ในช่วงบูรณะอยู่นะคะ กิจกรรมสุดท้ายของการไหว้พระมาเที่ยววัดนางสาวก็คือการให้อาหารปลานั่นเองจ้ะที่นี่มีปลาหลายสายพันธุ์หลักๆ คือปลาสวายปลาดุกและหลายคนวันหยุดจะชอบมาที่วัดแห่งนี้เพื่อมาพักผ่อนหย่อนใจใครผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมานะคะ อยู่ไม่ไกลจากวัดท่าไม้ค่ะ